ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่รอรถไฟมานะคะ จริงๆไม่ใช่รถไฟเป็นแค่ รถราง เป็น light rail มากกว่า ตอนนี้อยู่ที่ University of Utah นะคะ บรรยากาศดีมากเลย คือเออ มันจะมีภูเขาแบบนี้ล้อมรอบ campus เลยนะ University of Utah นะคะ ตั้งอยู่ที่ Salt Lake City นะคะ Salt Lake City เป็นเมืองที่แบบคนอเมริกันจะชอบมาเล่นสกีที่นี่ ก็คือในนี้เป็นที่ที่แบบนักเรียนสามารถมายืมอุปกรณ์จะไป hiking หรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็น outdoor activity อะ โห ดีมากเลยอ่ะ จริงๆ พี่ไปหลายมหาลัยแต่ไม่เคยแบบเจออะไรแบบนี้นะ อาจจะเป็นเพราะมหาลัยนี้คือแบบ เขาอยู่ในเมืองของสกีอะเนาะ น่าสนุกอะ ตรงนี้ฟรีหมดเลยอะไม่ต้องเสียตังค์ เขาบอกว่าลานตรงเนี้ยตอนสปริงอ่ะจะสวยมากว่าต้นไม้มันก็จะเต็มไปด้วยใบไม้ แล้วก็มันจะมีคอนเสิร์ตกลางลานนี้ด้วย
Wow. Right here.
โอ้ น่าสนุกจัง
Student clubs, they usually set up like the heart of campus. Uh, we are in a very central location right now. The other thing that I wanna tell you is we're gonna go through this building right now. This is the Union Building. This is very administrative, but also like you find the food hall. There's a, uh, um, a big salon where students usually host different activities like international night. Uh, we usually do international night here.
วันประถมนิเทศนะคะ เขาก็จะพานักเรียนมาที่ตึกนี้นะ ตึกยูเนียน เมื่อกี้พี่เข้าไปถาม นักเรียนคนนี้มานะคะ เขามาอยากมาจากฟิลิปปินส์แล้วก็เขาทำงานที่นี่ นักเรียนต่างชาติสามารถทำงานที่นี่ได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนาะ เราก็ได้ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เหรียญต่อชั่วโมง
So this is one of my favorite spots on campus.
ตรงนี้เป็นลานโบว์ลิ่งนะคะ เขาบอกว่าตอน ประถมนิเทศ จะแบบพานักเรียนมาตรงนี้ โห น่าเล่นมากอะ อยากเล่นเลยอะ กลับไทยไปเล่นดีกว่า ตอนนี้อยู่ในโรงอาหารนะคะ ใหญ่มากเลย เหมือนทุกอย่างที่นี่จะใหญ่หมด
The students can just use their student I D card. They can grab food at any time, whenever they want. Um, if they have a meal plan, this is the perfect place for this. Um, they can just use their meal plan in a place like this as well.
คณะบริหารที่ University of Utah นะคะ ได้รับการรับรองจาก เอ เอ ซี เอส บี ด้วยนะคะ ซึ่งการรับรองเนี่ยเป็นการรับรองที่ได้รับการยอมรับที่สุด มีมหาลัยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์จากทั่วโลกที่ได้รับการรับรองนี้นะคะ คณะบริหารธุรกิจของที่ University of Utah นะคะ แรงดีมากเลยนะคะ สูงถึงอันดับที่ สามสิบเก้า นะคะ ถ้าเป็น Major Entrepreneurship เนี่ย ranking สูงถึงอันดับ ห้า เลยทีเดียว นักเรียนที่เรียนจบ School of Business ของ U of Utah นะคะ ได้งานทำหลังเรียนจบเนี่ยสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลย Lassonde Entrepreneur Institute นะคะ ก็เป็นตึกที่ให้นักเรียนทุกๆคนมาปล่อยของนะ ก็คือไม่ได้เป็นตึกคณะเฉพาะคณะใดคณะหนึ่ง แต่ว่านักเรียนทุกๆ major สามารถมาใช้บริการที่ตึกนี้ได้ เขาบอกว่านักเรียนสามารถมา live create แล้วก็ launch ได้ก็คือมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แล้วก็คิดที่จะทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ผลิตมันขึ้นมาปล่อยของออกมา บอร์ดนี้ก็คือสามารถเขียนอะไรก็ได้นะคะ ก็คือบอร์ดเนี้ยมันสามารถมาทิ้งข้อมูลของตัวเองแล้วก็เหมือนกับบอกว่าเราทำอะไรได้บ้างตรงเนี้ย แล้วก็อาจจะแบบรู้จักกันเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ชวนกันไปทำโปรเจกต์อะไรสักอย่าง You are so talented. ข้างหน้าที่เราเห็นเป็นโรงพยาบาลของ University of Utah นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมี medical school ด้วย นี่ปลอดภัยไหมล่ะ ตำรวจเดินตรวจตาในมหาลัย
The campus security right there. There's another campus police that just drove by. They go around all day. When we go up a little bit, you're gonna see, I don't see it right now, but there's like this big blue button that students can push. And you know, police come if there's any problems. We have an, uh, a, a free Uber, I like to call it. If the students are at the library studying until midnight and they don't feel safe going home, they can call, uh, the university. They'll come and pick them up free of cost. They can use it every day, multiple times a day, no cost to them at all. Now, we're gonna go check it out, the Lassonde Studios.
อันนี้เป็นรถ food truck นะคะ เขาบอกว่าปกติอาจจะมี food truck ตั้งเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเต็มเลยตอนช่วงกลางวันอะไรเงี้ย นอกจากโรงอาหารนักเรียนก็สามารถมาหาอะไรกินตรงนี้ได้
ห้องสมุดของที่นี่ดูดีมากเลยนะคะ เขาดีไซน์ให้น่ามาอ่านหนังสือหรือมาทำการบ้านมาก
ตอนนี้อยู่ในห้องสมุดนะ ดูดิมันดีมากเลยอะอ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย สุดปะ
ห้องสมุดที่นี่ใหญ่และกว้างขวางมากเลยนะคะ มีทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกัน มีส่วนของ Writing Center ด้วยก็คือจะเป็นส่วนที่นักเรียนถ้ามีปัญหาในการเขียนอะไรต่างๆ อาจจะเรียนวิชานี้แล้วอาจารย์ให้เขียน essay ส่งแล้วเราไม่รู้วิธีเขียน หรือเขียนเสร็จแล้วแต่ต้องการให้คนมา proofread เนี่ย ก็สามารถเข้ามาในห้องสมุดแล้วก็ไปที่โซน Writing Center เลยก็จะมีคนตรวจงานเขียนให้เราฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการ ส่วน Proto Space ตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ อยู่ที่ชั้น สอง แล้วก็เป็นที่ให้บริการ ทรี ดี Printing ก็คือนักเรียนจะออกแบบดีไซน์พวกนี้จากทั้งคอม แล้วก็เอามา print ให้มันเป็นของจริง ให้มันเป็น ทรี ดี แล้วก็จะเป็นโซนนี้ที่มี Virtual Reality แล้วก็ยังมี Lego Station ด้วย
รถบัสที่เราเห็นตรงนี้นะคะ นักเรียนขึ้นฟรีแค่โชว์ Student ไอ ดี Card น้องเก่งมากเลย รู้ด้วยว่าไปทางไหน แล้วก็แบบมันมีเซ็นเซอร์เนาะ ถ้าเจอคนเดี๋ยวเขาจะหยุด เดี๋ยวเราดู ถ้ามีคนบังเขาเขาจะวิ่งช้าลง อันนี้ตึกนี้ชื่อว่า Gardner Common นะคะ นักเรียนที่เข้าแบบ Pathway ก็จะเรียนที่ตึกนี้ ตอนนี้พี่อยู่ใน ก็คณะ Game Design นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาดังมาก ก็คือนักเรียนที่มาเรียนโปรแกรมนี้ก็คือผลิตเกม เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าที่นี่เคยเป็นห้องสมุด มาก่อนเมื่อหลายปีที่แล้ว เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่เขาพูดค่ะ เขาเป็นอาจารย์ที่นี่แล้วก็เขาเรียนจบจากที่นี่ด้วย ก็เขาบอกว่านักเรียนที่ เลือกเรียน Game Design ทุกคนก็คือเป็นเป็น game player ทุกคน ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อกี้ถามนักเรียนมานะคะ เวลาเขา create เกมอะ เขาก็ทำเป็นกลุ่มนะ ก็ถามเขาว่ามีมีกี่คนในกลุ่ม เขาบอกว่าสิบห้าเนี่ย ก็คงน่าจะแบ่งกันว่าแบบทำอะไรบ้าง คือถ้าทำสำเร็จแล้วขายได้คงแบบ รวยมาก อันนี้เป็นผลงานของนักเรียนที่นี่นะคะ ที่ผลิตเกมแล้วก็ได้เอาไปเล่นจริงๆ ตอนนี้พี่อยู่ในเอ่อ Utah Bookstore นะคะ ใหญ่มากเลยอะ ก็ ที่นี่เอ่อสีประจำมหาลัยก็คือสีแดงกับสี สีอะไรอะ มีสีเทา สีขาว สีแดงแล้วกัน สีแดงอย่างเดียวแล้วกัน มี Starbucks อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นที่พักที่เขาเพิ่งสร้างใหม่นะคะ แล้วก็มันจะมีที่พักที่อยู่ฝั่งโน้นเลยที่ต้องข้ามไปฝั่งโน้น เอ่อ มันเคยเป็นที่พักของนักกีฬา เพราะว่าที่เนี่ยเคยจัดโอลิมปิกตอน เอ่อ ปี สองพันสอง ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นที่พักของนักนักศึกษาแล้ว ส่วนนี้จะเป็น Resident Hall นะคะ จะเห็นได้ว่ามีจักรยานจอดอยู่ แต่ไม่น่าจะเอาออกมาปั่นได้แล้วตอนนี้
พอดีเราไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูข้างในตัวห้องนะคะ เพราะว่า ก็มีนักศึกษากำลังพักอยู่ที่นี่ พี่ก็เลยเอารูปหอพักข้างในมาฝากนะคะ
ขอน้ำแดงด้วยค่ะ
จบแล้วนะคะกับการพาทัวร์ University of Utah นะคะ บอกเลยว่าที่เนี่ยน่ามาเรียนมาก ถ้าน้องๆคนไหนสนใจเรียนที่นี่ก็สามารถติดต่อที่ North America Study ได้นะคะ ทางเราเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของมหาลัยนี้นะคะ ไม่มีค่าบริการเลย